ค่ะวันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็พาอยู่ที่นาเกลือนะคะ นาเกลือสินเธาว์อำเภอบ้านดุงนะคะ แล้วเราจะไปดูซิว่าการทำนาเกลือสินเธาว์ของอำเภอบ้านดุงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าการทำเกลือสินเธาว์เพราะข้างล่างนี่ของเราจะเป็นดินน้ำเค็มนะคะ เป็นภูเขาเป็นภูเขาเกลือข้างล่างนะคะ เราไปดูกันค่ะ นี่คือบริเวณที่จะทำนาเกลือนะคะ คือมันเป็นเกลือสินเธาว์ น้ำใต้ข้างล่างของอำเภอบ้านดุงของตรงนี้นะคะ เจาะลงไปประมาณ ห้าสิบเมตรขึ้นนะคะ สี่สิบห้าสิบ เมตร ก็จะเค็มเค็มมากๆนะคะ ดีกรีแบบ สุดยอดเลยค่ะ ยิ่งกว่าทะเลนะคะ ก็จะเป็นเกลือสินเธาว์บริเวณนี้ถ้าทุกปีน้ำก็จะลดแล้วนะคะ แต่ปีนี้น้ำดีมากค่ะ น้ำดีมากก็เลย ลด ช้านะคะ ลดช้า นี่คือบริเวณที่เราจะทำนาเกลือนะคะ ก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มทำแล้วค่ะ กำลังสูบน้ำออกนะคะ กำลังสูบน้ำออก ก็เสียงเครื่องตรูตลอดเลยนะคะ ทุกคนก็จะเราก็จะขออนุญาตของ กรม ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เพื่อที่จะเจาะน้ำมาทำ ทำนาเกลือนะคะทำนาเกลือค่ะ นี่นะคะก็รอบๆก็จะเป็น ทางนู้นก็จะติดโรงเรียนเลยนะคะโรงเรียน เป็นหลายพันไร่นะคะที่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสางใหญ่ของเจ้าใหญ่ๆเขาก็จะปีสางใหญ่ ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางนาเกลือนะคะ ดูสิคะว่านาเกลือบ้านเราเป็นยังไง เป็นบริเวณที่ทำเกลือสินเธาว์ของอำเภอบ้านดุงนะคะ อันนี้แค่ท้ายบ้านค่ะท้ายบ้าน ถ้าลงไปทางนู้นก็จะเยอะมากๆนะคะ ก็จะหลายพันไร่เป็นหมื่นหมื่นไร่นะคะ สำหรับของอำเภอบ้านดุงนะก็เป็นเกลือสินเธาว์นะคะ เป็นเกลือสินเธาว์ค่ะ ถ้าทุกปีก็จะเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยจะจะได้ตากเกลือแล้วนะคะ สมัยก่อนเกลือหน้าแรกนี่ตันเป็นพันนะคะ เดี๋ยวนี้เหรอคะ <laughs> หัวเราะเลยนะคะ หัวเราะเลยค่ะ เหลือแต่ค่าคนงานนะคะ สมัยนี้นะคะ แต่ก็ต้องทำเพราะเป็นที่ของเราค่ะ ดูน้ำนะคะ เราจะมาอัปเดตดูอีกทีว่า หลังจากนี้นะคะ หลังจากทำแล้วเป็นไง บรรยากาศทุ่งนาแดดเปรี้ยงๆนะคะ โอ้โห ดูควายอากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาของเรานะคะ นกก็ยังเยอะอยู่นะคะ นกเมื่อกี้เห็นบินว่อนเลยนะคะ นกกระยางนะคะอ่าแล้วก็มีรถอ่าเห็นไหมคะรถพ่วงรถพุ่มพวงเขาเรียกรถพุ่มพวงนะคะ รถพุ่มพวงก็จะมาขายของนะคะ ก็จะมาขายของให้คนทำงานนาเกลือนะคะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวนาเกลือสินเธาว์ที่อำเภอบ้านดุงนะคะ สุดลูกหูลูกตาค่ะ แดดนี่โหหน้าเดือนเมษานะสุดยอดเลยนะคะ สุดยอดมากๆฝูงป่านะคะ ป่าปลานิลเล็กนะคะปลาปลาปลานิลน้อยเขาบอกปลานิลน้อยเอาไปตากแห้งนะคะเอาไปตากแห้ง เยอะมากมากนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเก็บสูบน้ำออกเสร็จ แล้วเราจะมาเก็บปลาด้วยนะคะเพราะคนงานเขาก็จะเก็บปลาไปทำกับข้าวนะคะ เราไม่อดนะคะ เพราะปลานิลเยอะมากๆเลยนะปลานิลน้ำก่อยนะคะปลานิลน้ำก่อยค่ะปลานิลน้ำก่อยนะคะ มาดูนะคะ ว่าปลานิลน้ำก่อยจะอร่อยขนาดไหน ต้องมาสัมผัสนะคะ ที่นาเกลืออำเภอบ้านดุงค่ะ ที่นาเกลือสินเธาว์อำเภอบ้านดุงนะคะ ดูนกสิคะเยอะมากเลยนะคะ นกบินว่อนเลยนกกระยางขาวนะคะ นกกระยางขาว ดูฝูงป่านะคะ ป่าปลานิลเล็กนะคะปลาปลาปลานิลน้อยเขาบอกปลานิลน้อยเอาไปตากแห้งนะคะเอาไปตากแห้ง เยอะมากมากนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเก็บสูบน้ำออกเสร็จ แล้วเราจะมาเก็บปลาด้วยนะคะเพราะคนงานเขาก็จะเก็บปลาไปทำกับข้าวนะคะ เราไม่อดนะคะ เพราะปลานิลเยอะมากๆเลยนะปลานิลน้ำก่อยนะคะปลานิลน้ำก่อยค่ะปลานิลน้ำก่อยนะคะ มาดูนะคะ ว่าปลานิลน้ำก่อยจะอร่อยขนาดไหน ต้องมาสัมผัสนะคะ ที่นาเกลืออำเภอบ้านดุงค่ะ ที่นาเกลือสินเธาว์อำเภอบ้านดุงนะคะ ดูนกสิคะเยอะมากเลยนะคะ นกบินว่อนเลยนกกระยางขาวนะคะ นกกระยางขาว เป็นไงบ้างคะ นาเกลือสินเธาว์ของอำเภอบ้านดุงนะคะ แล้วต่อไปจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าหลังจากสูบน้ำออกไปแล้วนี่ ว่าน้ำเราจะทำอะไรต่อไปนะคะ เพื่อที่จะสูบน้ำใต้ดินลงขึ้นมาเพื่อที่จะตากเป็นเกลือนะคะ เพราะว่าน้ำเค็มมากๆ น้ำเค็มมากๆ บอกเลยเค็มกว่าน้ำทะเลแน่นอนค่ะ รอดูต่อไปนะคะว่าต่อไปหลังจากสูบน้ำเสร็จแล้วเราจะทำยังไงนะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ